เจอทั้งตรงทั้งแตน นะนี่เราต้องมาดู อันนี้คือเห็ดที่กินไม่ได้ที่กินไม่ได้ นะคะ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะหนูกลัวแตน
<laughs>
สวัสดีตอนบ่ายวันอังคารนะครับ คลิปที่สี่นะฮะ เข้ามารับชมให้กำลังใจเสือพาไปกันด้วยนะครับอย่างน้อยห้านาทีนะครับ ดอกกุหลาบสวยงามนะฮะ ด้านหลัง นะฮะพระพรหมนะครับคุณผู้ชมนะครับ โอ้สีชมพู นะฮะหลากหลายพันธุ์นะฮะนี่อันนี้แปลกดีนี่นะฮะ ชมพูกึ่งโอโรสนะฮะ มาตอนสายๆจนถึง ช่วงเที่ยงนะครับ แต่ตอนเปรี้ยงเลยนะฮะ แต่ล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มมีเงาดำนะฮะ เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ ไม่แน่นะฮะ เย็นนี้ก็จะมีฝนตกอีกนะครับ
เด้งก็เลยรีบไป เออ เออ ว่าวันนี้โรงเรียนก็เลิกเร็วก็เลยไปรับมาเร็ว
แม่เปรี้ยวไลน์มาบอก
ไลน์ในกลุ่มเลย
ไลน์ในกลุ่มเลย
หรือไลน์ในกลุ่มเลยนี่น่ะเมื่อกี้มันเด้งมาเมื่อกี้คอยจะ
เมื่อไหร่ เมื่อกี้ อ๋อตอนที่ตอนที่ลุงเสือไปล้างจานเหรอ อ๋อ
เออ แล้วก็บอกเสือเสือมินน้อย
อ๋อ
เออแต่ก็เลย เออ ไปก่อนดีกว่ารถเขารออยู่แล้ว
อืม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 
เออ นายจะรอนานเพราะเขาบอกเลิกเร็ว มิน
หิวอะไรไหม
มินถอดกระเป๋าออกลูกถอดกระเป๋าวางไว้ก่อนค่ะ
หิวหรือยัง
หิวยังเขาบอกว่า ให้พาเขาไปซื้อของกินหน่อย
โอ้ยเต็มตู้เย็นเนี่ย
อ่ะเต็มตู้เย็นไปไปไปเลือกเลยไป
เอามาเลือกดูสิ
ไหนของหนูมีไหมลูกมีไหม
โอ้หมากฝรั่งลูกอม
ไปดูในตู้สิไปดูในตู้ที่มีอะไร
ที่ที่มินแช่แช่เอาไว้อะมีอะไรนะที่เป็นสีสีนะ
อ่ะไป เออเออเออ ไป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 
วันนี้เรียนพละบอก
ไปไป
อ๋อวันอังคารอ๋อวันอังคารเรียนพละศึกษา
ไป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  เออ เอ้ย
เอามาหลายอันนะเปิดทีละอันทำไม
เดี๋ยวส่งไปแม่มันดูก่อนแม่มันจะไม่ต้องเป็นห่วง
นั่งก่อนจะได้ไม่ร้อนนั่งหน้าพัดลมนะไป
อืม
จันจัน
อ้าวก็ไปกินลูกอมมันก็ติดฟันสิลูก
ลูกอมหมากฝรั่ง
เออนั่นแหละ
ลูกอมฝรั่ง
กินแล้วมันก็ติดฟัน
มีไหมเจอของกินไหม
แต่อันนี้อะไร
เจอของกินไหม
อันนั้นไม่ต้องไปจับนะที่จุดยากันยุง
เออ
จะนอนกลางวันไหมวันนี้
ออกมาเล่นข้างนอกนี่
นอน
ยุงจะได้ไม่เยอะ ปั่นปั่นรถไหมน่ะ
รถจักรยานเหรอ
กินให้เสร็จก่อนหนึ่งอันก็ได้
เออปั่นรถไหม ปั่นรถไหม หรือว่าไงกินก่อน
กินก่อนหนึ่งอันแล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่นร่มๆนะ
เออนี่ปั่นตรงนี้ลูก
แต่ไม่ต้องไปไกลถึงรังแตนนะ
<laughs> อย่าไปไกลถึงรังแตนนะ เดี๋ยวจะโดน
ใส่ถังขยะให้เรียบร้อย
จะโดนเหมือนลุงเสือกับป้าแอน วิ่งซิวิ่งซิจนแบบ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่น่าแหลมไม่น่าแหลม
<laughs> เฮ้ย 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 โอ้คือเบิร์กเพลงเลย คือเบิร์กเพลง ฮะ
รองเท้าแตะหนูไปไหนรองเท้าแตะ
ไป ไปเราเรามาแข่งเรามาแข่งกัน
อยู่บ้าน
เรามาแข่งเหยียบรถกันไป จะเอาขาตั้งกล้องก่อน ระหว่างรถไฟฟ้ากับ รถ ซาเล้งใครจะชนะ
โอ้สามขาเหมือนกันเลยนี่
สามขาเหมือนกันเลย ไปตั้งตรงโน้นไปตั้งรอตรงโน้น
สามล้อเหมือนกันเลย
เร็ว
แบบถีบกับแบบไฟฟ้าอ้าว
เออ อ่าโอเคตั้งตรงนั้นแหละตั้งตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเป่านกหวีดก่อน เดี๋ยวเป่านกหวีด
หนึ่งสองสามปรี๊ด หนึ่งสองสามปรี๊ด
โอ้ยลูก
<laughs>
เอ้ย
มาตกใจ หนึ่งสองสามปรี๊ด
ไม่ต้องมีแบบนี้ด้วยไง
หนึ่งสองสามปรี๊ด ครับผม
เอาไป โอ้ย แพ้เด็กหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยใครมาส่งอ่ะ
แอน เราต้องไปหาซื้อหมวกกันน็อกมา
ทำไม
เราจะได้ทำงานสะดวก
หมวกกันน็อก
เออไม่ให้แตนต่อยไม่ให้รังแตนมันต่อยหัวเราได้
อืม เออ มีพัสดุมาส่งของใคร
ของตีกลับ
อ๋อของ
เอฟซี สั่งของแล้วก็รอรับของเด้อเก็บเงินปลายทางนะ
อ๋อ
อุตรดิตถ์โอ้ไกลด้วย
อืม
ติดต่อผู้รับไม่ได้ไม่รับสายนี่โอ้ เอฟ ซี เอ้ย ของตีกลับมามันมีค่าใช้จ่ายสองทางไง
เออ
ขาไปก็เสีย
อืม
ขาส่งกลับคืนมาก็เสีย
อืมอ่ะแล้วไปไหนแล้วน่ะ
หาย
ไปดื่มน้ำบอก นักกีฬา นักกีฬาทำอะไร
มากินขนมอีกแล้ว
นักกีฬากินขนมบอก โอ้ย นักกีฬา
โอ้ยเบาๆเดี๋ยวก็ฟันหัก <laughs> กัดเบาๆสิลูก
โอ้ย เลิกเรียนมาก็หิว เลิกเรียนมาก็หิวเลย
ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ให้กำลังใจนะฮะ
โอ้โห ไปดูเห็ดดีกว่า เห็ดทำไมมันใหญ่จัง
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
โอ้ยเห็ดใหญ่จัง
ไปดูเห็ดด้วย
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้
โอ้เห็ดใหญ่จังเลย
โหมันกินได้ไหมเนี่ย
เห็ดใหญ่จังเลยดูสิ
มันกินได้ไหม
มีนดูสิกินได้ไหมอย่ามือไปจับนะ เอออย่ามือไปจับ
อุ้ย อย่าไปจับนะเมนมันน่ากลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงรังแตนตรงนี้ด้วย
<laughs>
ดูดีๆนะ เดี๋ยวจะเจอทั้งตรงทั้งแตน นะนี่เราต้องมาดู อันนี้คือเห็ดที่กินไม่ได้
อ่าน่ากลัว
เอ้ยเห็ดที่กินไม่ได้ นะคะ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะหนูกลัวแตน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวดูไปก่อนนะดูปูแตน
รู้ด้วย รู้ด้วยว่าอะไรคือแตน
โอ้โห
<laughs>
กินไม่ได้นะ นี่ รังแตนอยู่มุมนี้นะคะ ที่วิ่งกัน
อืม
เสือกัน
ถ้ามีที่นั่งกินอะไรถ้ามีที่นั่งกินขนมด้วยตรงนี้
อืม